ครับผมขออนุญาตพูดถึงภาพรวมของภาคอุตสาหกรรมนะครับผมก็ยังมีความเชื่อมั่นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าประเทศไหนในโลกเนี่ยภาคของการผลิต คือภาคอุตสาหกรรมเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะมันเป็นการสร้างสิ่งของขึ้นมาจับต้องเป็นชิ้นเป็นอันได้นะฮะ ผมไม่ได้ว่าภาคอื่นๆไม่สำคัญนะแต่ถ้าในทัศนะผมเนี่ยในฐานะที่อยู่กระทรวงอุตสาหกรรมมาแล้วเราก็เชื่อว่าภาคที่ผลิตของเนี่ยที่เราเรียกว่า real sector เนี่ยคือทำของที่เป็นชิ้นเป็นอันให้มองเห็นได้ และการทำของเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยมันก็ทำให้วงการอุตสาหกรรมเนี่ยมันพัฒนาไอการคิดสมมติเราการคิดถึง innovation นะฮะเราคิดถึงนวัตกรรมเนี่ยในภาคการผลิตกับนวัตกรรมในภาคบริการเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่านวัตกรรมในการภาคผลิตเนี่ยมันเห็นได้ชัดกว่า ในขณะที่นวัตกรรมในภาคบริการเนี่ยมันอาจจะจับต้องได้ยากขึ้น เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า ความเจริญของภาคอุตสาหกรรมเนี่ยในภาคอุตสาหกรรมประเทศไทยเนี่ยสสทเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง ของความเจริญของภาคอุตสาหกรรมในประเทศไทยแน่นอนที่สุด และยิ่งอยู่มาถึง50ปีเนี่ยผมก็เชื่อว่าสสทเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง ส่วนที่สำคัญหรือเปล่าเนี่ยตอบไม่ได้สสทเท่านั้นเองที่จะรู้ดีแต่ว่าแน่นอนละในประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยถ้าจะพูดถึงอะไรๆความเจริญภาคอุตสาหกรรมเนี่ยสสทครับ และสสทเนี่ยนำความเจริญซึ่งเอามาจากญี่ปุ่นเนี่ยมาเป็นส่วนใหญ่ และความรู้ความสามารถต่างๆที่ คนไทยพัฒนาขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยผมว่าเกินครึ่งนะฮะได้จากญี่ปุ่น ได้จากสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นสสทจงใจให้เกิดขึ้นหรือว่าสสทเป็นผู้นำมาบุกเบิกไม่ว่าจะเป็น5สไคเซน QCC TQC อะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยมันก็มาจาก สมาคมส่งเสริมเทคโนโลยี (ไทย-ญี่ปุ่น) ซึ่งมีคำว่าญี่ปุ่นอยู่ด้วยตำราหนังสือหนังหาต่างๆมันก็เกิดจาก ฝ่ายมาจากญี่ปุ่นการเรียนรู้มาจากญี่ปุ่น เพราะฉะนั้น50ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าสสทเนี่ยเติบโตมาก และมีคุณูปการกับบ้านเมืองประเทศไทยเราเนี่ยอย่างมหาศาลโดยเฉพาะเรื่องภาคอุตสาหกรรม ผมต้องเน้นคำนี้นะครับเพราะว่าที่เราพูดกันมาทั้งหมดเนี่ยมันส่วนใหญ่แล้วมันเกี่ยวกับภาคอุตสาหกรรม นะครับแล้วก็ใน50ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมเนี่ยเข้ามาอยู่กับสสทเนี่ยเมื่อปี 2525 หลังจากที่สสทเกิดมาแล้วประมาณ10ปีใน 2516 ผมมาอยู่สสท 2525 หนังสือเล่มแรกของผมวิศวกรรมความปลอดภัยเนี่ยก็คือพ.ศ. 2528 ที่ตีพิมพ์เป็นเล่มเสร็จ นะครับแล้วก็ได้พัฒนาเรื่องพวกนี้เนี่ยมาตลอดนะครับและผมก็เชื่อว่า ผมก็เติบโตมากับสสทเนี่ยผมเห็นทุกอย่างเห็นตั้งแต่ความเจริญเติบโตของสสทในฐานะที่ ได้รับ ไปรับงานของภาครัฐนะครับเป็นที่ปรึกษาภาครัฐมาเห็นถึงสถาบัน ที่เกิดขึ้นมาเห็นถึงการพัฒนาต่างๆของสสทตลอดเวลา 50 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมถือว่าพัฒนาไปเร็วมาก จากสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยี (ไทย-ญี่ปุ่นที่เป็นการฝึกอบรมเป็นหลักนะจนกระทั่งมีสถาบันการศึกษาทางด้านเทคโนโลยีของตัวเองเนี่ยผมถือว่าเป็นพัฒนาการที่เร็วมากในช่วงของรอยต่อพวกนี้เนี่ยผมก็คิดว่ามันมีหลายๆเรื่องที่ต้องเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ที่ต้องจดที่ต้องจำนะครับผมเองเข้ามาเนี่ยผมก็เชื่อว่าสสทเนี่ยเกี่ยวข้องกับภาคอุตสาหกรรมการผลิตมาตลอดนะครับ ผมว่าเปลี่ยนแปลงมากเลยจนกระทั่งวันนี้เนี่ยหลายๆเรื่องเนี่ยมันก็จะมีช่องว่างระหว่าง Gen X อย่างผมเนี่ยเป็น Baby Boomer เนี่ยเป็นแบบว่าเป็นพวกที่ เราทำทุกอย่างเพราะว่าเราไม่มี สมัยต้องพูดว่ามันเป็นการปากกัดตีนถีบไม่มีจะกินแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าคนที่ร่ำรวยมาในสมัยนี้มันมาจากโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นส่วนใหญ่นะครับ ผมต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าผมไม่ได้ว่าภาคอื่นไม่สำคัญนะภาคเกษตรก็สำคัญภาคบริการก็สำคัญภาคการเงินก็สำคัญทุกภาคสำคัญหมดแต่มุมมองของผมในฐานะปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยผมเชื่อว่าภาคอุตสาหกรรมเนี่ยสำคัญเพราะว่ามันจับต้องได้อย่างที่ได้กราบเรียนไปแล้วแล้วผมก็เชื่อว่าการพัฒนาการตรงนี้เนี่ยมันมีหลายอย่างเหลือเกิน นะครับที่มีความสำคัญในการที่ทำให้เกิด efficiency เกิด productivity ซึ่งสองคำนี้ไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพหรือเป็นผลิตภาพเนี่ยบ้านเราเนี่ยยังไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าที่ควร นะครับเพราะฉะนั้นสสทเนี่ยน่าจะเป็นนกลไกอันหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ efficiency effectiveness แล้วก็ efficiency productivity เนี่ยไปได้ไกล ไปได้อย่างยืนหยัดใน ยั่งยืนในสังคมอุตสาหกรรมบ้านเรา ทีนี้สิ่งต่างๆที่สสททำเนี่ย ในทัศนะผมเนี่ยมันยังขาดอีกหลายๆเรื่องที่ เราอาจจะทำนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ยิน คือผมอยากให้เน้นในเรื่องของนวัตกรรมหรือ Design Thinking เนี่ยมากขึ้นเพราะส่วนนี้เป็นส่วนที่ผมคิดว่าสำคัญจริงๆ Design Thinking ออกแบบผลิตภัณฑ์ออกแบบกระบวนการผลิตทำยังไงให้มันจะ lean ทำยังไงไคเซนมันถึง จะไม่ก้าวกระโดดแบบเฮ้ยไม่เอาแล้วไคเซนมันเล็กๆน้อยๆไม่เอามันต้องต่อเนื่องค่อยๆไปค่อยๆไปนะครับผมว่าตรงนี้สำคัญแล้วก็สิ่งต่างๆที่โดยเฉพาะ lean เนี่ยเราจะ หา ส่วนเกินหา waste หา ของเสียหาอะไรเนี่ยผมว่ามันสำคัญที่สุดมาไคเซนมา Lean มา TQC พวกนี้เป็นของเราหมดแต่สิ่งที่ผมอยากให้เพิ่มเนี่ยก็คือ คิดว่าในอนาคตเนี่ยบ้านเราสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆก็คือ1เทคโนโลยีกับ innovation เนี่ยมันเรื่องเดียวกันเพราะเราคิดเทคโนโลยีขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่จะปรับปรุงทุกอย่างให้มันดีขึ้นมันก็พอมีเทคโนโลยี innovation มันก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก2เรื่อง กลไกสิ่งแวดล้อมแล้วก็ความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยสสท.ต้องเน้นให้มากขึ้นเพราะว่าไอ้กลไกที่รับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยเรามีข่าวเยอะแยะเลย เมื่อ 2-3 วันก่อนเราก็เห็นข่าวที่ มี อธิบายเลยฮาทาริเนี่ย มาทำให้ผมยังจะเน้นเลยว่าฮาทาริเนี่ยเป็น the great CSR ในบ้านเรา เพราะว่าพอข่าวฮาทาริออกไปเนี่ยเพื่อนๆผมเขียนเลยว่าที่บ้านมีฮาทาริเกือบทุกตัวอีกหน่อยเราจะใช้แต่ฮาทาริทั้งนั้นเลยเห็นไหมยิ่งให้เนี่ยมันยิ่งได้ เพราะสิ่งนี้ต่างๆเนี่ยก็อยากจะให้สสท.เนี่ย ให้ตัวเองแล้วก็พนักงานเนี่ยมีวิญญาณ mindset ที่ว่ายิ่งให้มันยิ่งได้อันนี้เรื่องจริง ผมเนี่ยก๊อปคำพูดของเพื่อนเยอะแยะเลยว่ายิ่งให้ยิ่งได้พอฮาทาริออกมาลุงจุนออกมามีอะไรออกมาปุ๊บฮาทาริเนี่ยมันฟื้นจริงๆแล้วมันก็เราก็รู้สึกเลยว่า มันใช่เพราะฉะนั้นไอ้ CSR เนี่ยสท.ก็ควรจะเน้นมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องกลไกของสิ่งแวดล้อมหรือการกำจัดการตอบสนองต่อโลก SDG การตอบสนองต่อโลกต่อเรื่อง Climate Change COP 26 นะครับแล้วก็อยากให้สสท.เนี่ยเป็นองค์กรที่ เกิดขึ้นมาเพื่อสังคมไทยจริงๆนะครับเราอาจจะไม่ต้องไปมองถึง กำไรขาดทุนมากนักแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็จำเป็นต้องคืนกำไรสู่สังคมอย่างเช่นในพวก CSR ในพวกของCSR ไม่ใช่แบบว่าทำเพื่อแจกเป็นทานชาวบ้านเท่านั้นเองนะครับทำทุกอย่างอย่างที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ว่าอะไรต่างๆแล้วก็เน้นในเรื่องของการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันต้องใส่ creative thinking เข้าไปใส่ design thinking เข้าไปนะครับประเทศที่เจริญแล้วเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าวันนี้เอาเรื่อง productivity เนี่ยเป็นธง นะครับสสท.นะครับในทัศนะของผมนะครับ ครับ วันนี้เนี่ยอุตสาหกรรมไทยแล้วก็ถ้าพูดจริงๆเนี่ยมันเติบโตไปกว้างไกลมากโดยเฉพาะเมื่อมันมีนโยบายของภาครัฐมาช่วยตั้งหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องนโยบายทาง EEC เพราะฉะนั้นผมว่าก้าวต่อไปของเราเนี่ยก็ต้องเทคโนโลยีมากขึ้น Digitization มากขึ้น Innovation มากขึ้นเพราะว่าไอ้สิ่งที่เราทำได้ชาวบ้านเขาก็ทำได้ ถ้าเราทำได้เหมือนชาวบ้านเขาทำมันก็ไม่มีความแตกต่างก็เกิดไม่ได้ ผมเชื่อของผมอย่างนั้นนะ innovation เนี่ยมันทำให้ makes differentiation มันทำให้เกิดความแตกต่างทำให้เราอยู่รอดสสทเองก็ดีอุตสาหกรรมไทยเองก็ดี เราทำสบู่ได้ ชาวบ้านก็ทำสบู่ได้ เราทำอะไรได้เขาก็ทำได้เหมือนกันนะครับ อเมริกาทำอะไรได้ วันนี้เราก็เริ่มทำได้ ญี่ปุ่นทำอะไรได้ วันนี้เราก็เริ่มทำได้ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกันหมด มันจะมีความแตกต่างก็คือ innovation และสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างกันง่ายที่สุดก็คือเรื่องของ เทคโนโลยี และเรื่องของ digitization เป็น digital transformation เนี่ยเกิดขึ้นมามากขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะว่าดิจิทัลเนี่ย digitization หรือเทคโนโลยีเนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ มันทำให้เราต้องพัฒนาตัวเองจริง ๆ มันสร้างการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ เพราะว่าเราคุ้นเคยกับมันอย่างถามผมเนี่ยอายุป่านนี้แล้วเนี่ยบางทีผมคิดตลอดเวลาว่าเรื่องใหม่ๆ ผมไม่ศึกษาแล้ว ผมถามเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆก็บางคนก็ไม่ศึกษาแล้ว แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ได้ เพราะถ้าเราไม่ศึกษาเนี่ยเราก็อธิบายคนรุ่นหลังไม่ทัน เราก็จะเอาประสบการณ์หรือความรู้ที่เรามีเนี่ยไปถ่ายทอดไปปลูกฝังให้ รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมว่าเราก็ต้องศึกษา แต่ว่าศึกษาเท่าไหร่เพียงพอเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ต่างคนต่างต้องไป คิดถึง เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าภาคอุตสาหกรรมไทยต่อไปนี้เนี่ยต้องยึดเทคโนโลยี ยึดนวัตกรรม เพื่อทำให้ productivity ตัวเองสูงขึ้น เพื่อที่จะสามารถแข่งขันได้ในระดับโลกครับ